สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mr.K วันนี้ครับสงคราม 4 จักรพรรดิครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะ แต่ในตอนนี้ครับเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสงครามนะครับ ซึ่งสงครามจริงๆนั้นยังไม่ได้เริ่มตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น แล้วก็มีอีเวนต์ด่านของแชงครับ แล้วก็มี quest ของชอปเปอร์เข้ามาครับเพิ่มเติม แล้วก็กาชาใหม่ด้วย ซึ่งอีเวนต์ครับที่เข้ามาคือด่านของแชงครับ ซึ่งเป็นด่านที่ง่ายมากๆ และก็ทุกคนควรจะฟาร์มอย่างยิ่งครับ เพราะแชงตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครหลักสำคัญเลยครับ ที่คุณสามารถเอาไปผ่านด่านของสงคราม 4 จักรพรรดิครับ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ มันคือ key หลักสำคัญเลยครับ ไอ้เจ้าแชงตัวนี้ครับ ก็ด่านของแชงครับมี 2 ระดับนะครับ ก็ง่ายครับอยู่ที่เลเวล 30 แล้วก็จะการันตีในการ drop สมุดของแชงครับ แบบยากครับอยู่ที่เลเวล 90 นะครับ แล้วก็จะการันตีในการ drop แชงแล้วก็ drop สมุดของแชงนะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าแชงคือ key หลักก็เพราะแชงตัวละครนี้ครับจะคูณคะแนนในสงคราม 4 จักรพรรดิครับถึง 1.5 เท่าครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แล้วก็จะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นครับ 1.75 เท่าครับ และก็แชงมีประโยชน์ตรงที่คูณคะแนนเยอะ และก็ skill ของแชงครับ skill ของแชงคือเป็นตัวละครที่จะเป็น key หลักในการล้าง buff ในด่านของ 4 จักรพรรดิเลยนะครับ skill ของแชงก็ง่ายๆครับ ก็คือเป็นการล้าง buff ครับ เป็นการล้าง buff ลดโจมตีล้าง buff ลด chain ล้าง buff ล็อก chain 2 turn นะครับ ซึ่งสงคราม 4 จักรพรรดินั้น คุณจะต้องเจอ buff พวกนี้ครับ และก็แชงก็จะเป็น key หลักครับในการล้าง buff พวกนี้ออกไปนะครับ เป็นตัวละครครับที่คุณควรจะฟาร์มไว้ตอนนี้เลย ตอนนี้เลยนะ เน้นย้ำครับ เพราะเดี๋ยวสงคราม 4 จักรพรรดิมา คุณจะได้มีแชงตัวละครนี้ครับ เอาไปลงเล่นนะครับ ซึ่งความยากของการฟาร์มแชงเนี่ยคือการอัพ skill ไม้ตายครับ เพราะ skill ไม้ตายของแชงครับ มันเลเวลเต็ม max อยู่ที่เลเวล 24 เลยนะ 24 ครับ มันเยอะโคตรๆเลย เพราะตัวละครปกติครับจะเลเวลไม้ตายเต็ม max มากสุดอยู่ที่ประมาณ 17 16 17 เท่านั้นครับ แต่แชงเลเวลไม้ตายเต็ม max อยู่ที่ 24 โคตรจะเยอะ และในช่วงตอนนี้ ก็ไม่คูณ skill นะครับ ช่วงตอนนี้ไม่คูณ skill คูณ 2 เพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้คุณต้องอัพ skill ไม้ตายของแชงโดยที่ไม่มี skill คูณ 2 ซึ่งน่าจะต้องใช้แชงหรือสมุดของแชงเนี่ย ประมาณ 60-70 เล่มเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยถึงจะอัพได้ skill เต็ม max ครับ แต่ถ้าดวงนี้ดวงดีๆหน่อย ก็อาจจะต้องใช้ประมาณแค่ 20 ไม่ใช่อ่ะ มันยังไงก็ 40 up อ่ะ ประมาณ 40-50 เล่มครับ แต่ถ้าคุณดวงไม่ดีแบบผมนะปาไปเลย 60-70 เล่มครับ กว่าจะอัพแชงได้ skill ไม้ตายเต็ม max นะครับ เป็นอะไรที่ ลำบากโคตรๆซึ่งถ้าตอนเนี้ย skill ไม้ตายคูณ 2 นะ อย่างมากก็ 50 แต่ตอนนี้มันไม่คูณ 2 ครับ มันคือการอัพแบบ pure ๆเลย ก็สู้ๆครับ drop กันไป 70-80 ตัว และเอามาอัพครับ เพื่อให้ skill ไม้ตายเต็ม max นะ ซึ่งมันต้องทำครับ ตัวละครตัวนี้ต้องทำเลยครับ เพราะถ้าไม่ทำนะหลังจากนี้ถ้าสงครามมาปุ๊บ คุณจะไม่มีเวลาครับมาฟาร์มแชงแล้ว เพราะคุณต้องเอาพลังงานครับ และก็เวลาครับ เอาไปลงด่านอีเวนต์ของสงคราม 4 จักรพรรดินะครับ และสงคราม 4 จักรพรรดิล่ะจะมาวันไหน วันนี้คือเริ่มต้นใช่ไหม และสงครามจริงๆล่ะจะมาวันไหนไปดูกันเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีหน้าเว็บไซต์ครับของสงคราม 4 จักรพรรดิมาให้เราเข้าไปดูของรางวัลกัน แต่ตอนนี้เว็บไซต์เขายังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูข่าวสารตรงนี้กันไปก่อน ก็ด่านของแชงก็มาวันนี้ถึงวันที่ 27 ใช่ไหมก็คือเป็นเริ่มต้นของสงครามครับ แต่สงครามจริงๆครับจะมาในวันที่ 24 สงครามจริงๆ เริ่มต้นในวันที่ 24 นี้นะครับ 24 นี้เริ่มต้นสงครามเลย ก็จะเป็นการแข่งขันแรง ranking ครับทำอันดับดีๆนะครับ มาในวันที่ 24 นี้นะ เพราะฉะนั้นครับในตอนนี้คุณก็ควรจะฟาร์มแชงให้เสร็จก่อนครับ เพราะแชงคือ key หลักย้ำอีกทีเลยแชงคือ key หลักนะ แล้วก็วันนี้ก็มีกาชาใหม่ครับ ซึ่งกาชาใหม่เนี่ยมี3ตัวละครใหม่ ซึ่งถ้าคุณได้3ตัวละครใหม่ตัวใดตัวหนึ่งนะ คุณจะสามารถฟาร์มแชงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะตัวละคร3ตัวเนี้ยมันเอาไว้คูณคะแนนในสงครามของ4จักรพรรดิที่แท้จริงด้วย และก็เอามาไว้ช่วย drop แชงครับ ลูฟี่ครับ ถ้าเอาไปลงด่านครับ จะสามารถเพิ่มของ drop ในด่านแชงเพิ่มขึ้น 2 ชิ้น คิสครับ สามารถเพิ่มของ drop ในด่านของแชงเพิ่มขึ้น 1 ชิ้น เบดครับ สามารถเพิ่มของ drop ในด่านของแชงเพิ่มขึ้นอีก 1 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณเปิดกาชานี้และคุณได้เบดคิสหรือลูฟี่ครับ เอาไปใส่ทีมครับ แล้วก็เอาไปลงไปฟาร์มแชงซะนะครับ เพราะมันจะเพิ่มของ drop มากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีล่ะทำไง ถ้าไม่มีครับก็มาจัดทีมแบบผมก็ได้ครับ ไปดูทีมกันเลยครับ ว่าผมใช้ทีมแบบไหนในการลงเล่นฟาร์มด่านแชงครับ ซึ่งด่านแชงเนี่ยจัดทีมยังไงลงก็ผ่านครับ แต่ผมจะจัดทีมที่มีกัปตันเป็นบาร์กี้ครับ เพื่อจะได้เพิ่มของ drop มากขึ้นครับ คุณจะเลือกแบบว่าจะฟาร์มเลเวลก็ได้ กัปตันเป็นแจ็คหรือราชาเนปจูนเพื่อฟาร์มเลเวลครับ แต่ในที่นี้ผมต้องการจะฟาร์มของเพิ่มครับ กัปตันผมก็เลยเป็นบาร์กี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีพวกลูฟี่เบสหรือคิดก็ใช้บาร์กี้เป็นกัปตันนะครับ เพราะจะเพิ่มของ drop 1 ชิ้นต่อ 1 ตัวบาร์กี้นะครับ ก็มีกัปตันเป็นบาร์กี้ แล้วก็เพื่อนเป็นบาร์กี้ก็เพิ่มของ drop ไปเลย 2 ชิ้น บาร์กี้จะเป็นร่าง 6 ดาวร่าง 5 ดาว หรือร่าง 6 ดาวบวกก็ได้นะครับบาร์กี้ แล้วก็มีลูกทีมก็คือเอเนลครับของ Treasure Map นะครับ ตัวฟรี แล้วก็ราชาวันพันแมนครับ ก็เป็นตัวละครกาชานะครับ แล้วก็คิสครับตัวละครฟรีของโคลอสเซียมนะครับคิส แล้วก็บิ๊กมัมคลั่งนะครับตัวละครฟรีบอสฟรีนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย ก็ด่านของแชงมันก็ไม่ยากหรอกครับ แต่ปัญหาก็คือเราต้อง drop แชงนี่แหละ คือต้อง drop แชงมาเยอะๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการลงด่านแชงน่าจะประมาณ 30 รอบได้มั้งกว่าจะได้ประมาณ 60-70 ชิ้นนะ หมายถึงพวกสมุดอัพนะครับ ก็ต้องลงแชงกันเยอะหน่อยเพื่อไปฟาร์มตัวละครของแชงฟาร์มสมุดของแชงเพื่อมาอัพ skill ไม้ตายนะครับ ศัตรูกลุ่มแรกก็เจอลูฟี่ ลูฟี่ก็จะปล่อยผ่านไปพอศัตรูกลุ่มที่2ครับก็ใช้ skill ของคิส เขาเป็นคิสตัวฟรีนะ ตัวบอสของโคลอสเซียมครับ buff damage พิเศษตอนจบ turn ครับ และก็ผ่าน turn ไป ทีมนี้จะเน้นไวนะครับ เน้นจบไวและก็ drop ของเพิ่ม skill ของคิสยังคงอยู่ครับ ปล่อยไป ตุ่มๆ จบ กลุ่มที่ 4 ก็จะเจอกับบอสครับ ซึ่งบางทีมันจะเจอกับบิ๊กมัมบางทีจะเจอกับไคโด แต่ครั้งนี้เจอกับหนวดดำนะครับ ก็ครั้งนี้ครับเจอหนวดดำครับ หนวดดำก็จะล็อกลูกแก้วทั้งหมด2 turn แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดเป็นลูกแก้วมืดมนนะครับ ถ้าเจอบิ๊กมัมครับ มันจะทำการติดช็อตตัวละครแถวขวามือ1 turn นะครับช็อต1 turn แต่ถ้าคุณเจอไคโดครับ มันจะทำ damage ใส่เรานะครับ ก็มีประมาณนี้เลย 3 ตัว คือมันจะสุ่มออกนะครับ 3 ตัวนี้ ซึ่งตรงนี้ครับผมจะใช้ skill ของเจ้าบิ๊กมัมครั้งครับ ทำ damage ไปเลย หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย แล้วก็จบ turn กันไปครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่แชงคูดครับ ก็มาถึงแชงก็จะทำการใบ้กัปตันเรา2 turn นะครับ แต่ถ้าคุณมีอาบิลองในการกันใบ้ก็ไม่เป็นปัญหาครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ skill ของเอเนล ฟ้าผ่าไปก่อน ตูม แล้วก็บิ๊กมัม แล้วก็ราชาวันพันแมน <laughs> คือมันเหมือนซาตามะคือแบบต่อยหมัดเดียวจบเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็กดตีนิดนึง โอเค ประมาณนะครับ นี่คือทีมที่ผมใช้เล่นนะครับ ในการฟาร์มด่านของแชงแต่เพื่อนๆคงจะใช้ทีมอื่นๆก็ได้ครับ เพราะด่านนี้มันง่ายอะเนาะใช้ทีมอะไรก็ผ่านได้ครับ ขอแค่คุณมีอาบิลองในการกันใบกัปตันก็พอแล้วแค่อาบิเดียวครับ นอกนั้นคุณก็ตีๆไปเถอะเนาะ ซึ่งด่านนี้มันจะ drop สมุดและก็ drop ตัวละครแชงด้วยก็ถือว่าก็ drop เยอะ แต่ถึงจะ drop เยอะยังไงแต่ก็ใช้เยอะครับ เดี๋ยวผมไปอัพให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ได้สมุดมาเท่านี้ใช่ไหม ไปอัพกันดูครับว่าจะอัพติดหรือเปล่า <laughs> เพราะช่วงนี้ skill มันไม่คูณ2ด้วย คือถ้าช่วงนี้ skill คูณ2อ่ะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ทางเกมรู้สึกว่าจะโหดร้ายมากๆเลยเนี่ย คือมาให้เราอัพตัวละครแชงตอนที่ skill ไม่คูณ2ซึ่งถ้าเราจะรอให้ skill คูณ2ก็ได้ แต่กว่าจะให้ skill คูณ2อีเวนต์ของสงคราม4จักรพรรดิก็คงจะเริ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็อัพสดๆมาเลยตอนนี้ <laughs> อัพให้ดูครับ ใส่มาทีเดียวเลย10ดูนะจะอัพติดหรือเปล่า เราต้องอัพทั้งหมดคือ24เวลนะครับ ถึงจะอัพเต็ม max ตอนนี้เพิ่ง10เวลเอง skill ไม่ตาย ติดแล้ว11 12 12ครับ <laughs> ยัดไป10ตัวขึ้นแค่2เลเวลเองครับ ค่อนข้างจะขึ้นยากโคตรๆเลย ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้อง ทนทรมานกับการอัพ skill นะครับ ในช่วงนี้เลยนะ แล้วก็มีอีเวนต์ของเป็น quest ครับ เป็น quest ของไอ้เจ้าชอปเปอร์แมนนะครับ quest ของชอปเปอร์แมน quest ของชอปเปอร์แมนครับ คือเราแค่ลงด่านแชงครับ แค่ลงด่านแชงผ่านรู้สึกว่าจะแค่ไม่กี่รอบเองนะ8รอบครับ ก็ได้ตัวละครไปเลยครับ ก็มีเบดมีบอนนี่ มีเอ็กเรสครับ แล้วก็อูรุนะครับ ก็จะแจกมา แค่เราลงเล่นด่านแชงครับ ครบ8รอบนะครับ ก็ได้มาแล้วก็มี เบดครับ ตัวละครนี้เลยเบดบอนนี่ ก็เป็นตัวละคร4ดาวนะครับบอนนี่แล้วก็ X d r e นะครับแล้วก็อูรุนะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้ครับอีเวนต์ของช่วงนี้ยังไม่มีอะไรจริงจังนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการฟาร์มแชงกันไปก่อนสงครามจริงๆคือเริ่มวันที่24นี้นะครับวันที่24นี้สงครามจริงๆก็จะเริ่มขึ้นนะครับยังไงก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิ้งโหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ